สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่น้องคำแพงก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สองของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงได้แนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆเนาะของพ่อหมอดูเลขเด็ดของสี่เซียน แล้วก็อาจารย์สมยศนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องในคลิปนี้มีหกสำนักด้วยกันเนาะหมอดูเลขเด็ดอาจารย์สมยศ พี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเซียนอุดรนะคะหกสำนักด้วยกันฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงแน่เนาะค่ะ <coughs> อ่ะก่อนจะโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดแม่น้องคำแพงก็จะเอาแนวทางของห้าสำนักมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องก่อนเนาะค่ะอ่ะมาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด วันศุกร์ที่ผ่านมา เลขหกตัวออกที่ หกหกสี่หกศูนย์สาม ห้าตัว หกสี่หกศูนย์สาม สี่ตัว สี่หกศูนย์สาม สามตัวบน หกศูนย์สาม สองตัวบน ศูนย์สาม แล้วก็สองตัวล่าง สี่หก นั่นเองนะคะอ่ะงวดที่ผ่านมาหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดเด่นเจ็ดตัวเดียวบอมาเนาะค่ะเนาะส่วนของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นเก้าตัวเดียวบอมาเนาะค่ะเก้ากับหัวเซียนอุดรสามกับศูนย์มาทั้งสองตัวมาด้วยกันนะคะเข้าที่วงกลมเลยเนาะวงกลมสามศูนย์เลขออกศูนย์สามข้างบนนะคะของเซียนอุดรเข้าเต็มๆตัวเน้นเลยเนาะเก้าสามศูนย์เลขออกหกสามศูนย์เก้ากับหัวเนาะส่วนของเซียนโคราชวิ่งลูดแปดกับเก้าหลุดนะคะบวเขาเนาะเซียนโคราชของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นสามตัวเดียวสามมาบนเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะอ่ะเรามาเอาตัวเลขแนวทางของวันนี้กันเลยเนาะสำหรับของอาจารย์สมยศนะคะหลังจากห่างหายไปหลายมือหลายวันหลายเดือนเนาะมื้อนี้ก็ให้มาใหม่แล้วค่ะหรือว่าเซียนศรีสะเกษนั่นเองเนาะอาจารย์สมยศแล้วก็ให้มาลาวพัฒนางวดนี้วันนี้เป็นงวดแรกนะคะก็วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับเจ็ด สามตัวบนให้มาสามสองเจ็ด สี่อ่าสามสี่เจ็ดเน้นที่สามสองเจ็ดนะคะชุดสามตัวบนสองตัวบนล่างมีสองเจ็ด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สาม เก้าเจ็ด สี่สองแล้วก็สี่สี่นะคะกันเบิ้ลสี่สี่ส่วนอ่าตัวเน้นก็จะเน้นที่สองเจ็ด สี่เจ็ด สี่สามและสี่สองนะคะของอาจารย์สมยศวันนี้
รดน้ำ
กินข้าวป้อนข้าวกันค่ะสองพ่อลูกคำแพงแกงส้มกับคุณพหัสจะไปโรงเรียน อ่ะ เดี๋ยวทวนคืนให้อีกครั้งเด้อจ้าเนาะวิ่งลูดบนล่างเด่นสี่กับเจ็ดสามตัวบนสามสองเจ็ดสี่อ่าสามสี่เจ็ดเน้นที่สามสองเจ็ดส่วนสองตัวบนล่างสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่หนึ่งสี่สามสี่สองและสี่สี่เน้นที่สองเจ็ดสี่เจ็ดสี่สามและสี่สองนะคะ ไปต่อเนาะมาของพี่พหัสงวดนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นหกรองหนึ่งเด้อค่ะลาวพัฒนาวันนี้เด่นหกรองหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวบนล่างหกหนึ่งหกสองหนึ่งสองสามตัวบนให้หนึ่งหกสองเม็ดเดียวนะคะของพี่พหัสค่ะ งวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเก้าตัวเดียวเนาะค่ะนี่บอมาเด้อค่ะเนาะวิ่งลูดเก้าตัวเดียวหลุดเนาะงวดนี้ให้วิ่งลูดมาเด่นหกรองหนึ่งชุดสองตัวบนล่างหกหนึ่งหกสองหนึ่งสองชุดสามตัวบนหนึ่งหกสองเม็ดเดียวนะคะแคปหน้าจอของอาจารย์สมยศแล้วก็ของพี่พหัสนะคะไปต่อเนาะมาต่อที่ของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองชุดสองตัวบนล่างหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสองสี่สองเก้าวันนี้เน้นวงกลมที่หนึ่งเก้าเม็ดเดียวสามตัวบนสี่หนึ่งเก้านั่นเองเนาะของเซียนอุดรวันนี้ส่วนงวดที่ผ่านมาเซียนอุดรเข้าเต็มๆเลยเนาะวงกลมสามศูนย์เลขออกศูนย์สามข้างบนเนาะเนี่ยค่ะสามกับศูนย์มาทั้งสองตัวเลยตัววิ่งตัวลูดงวดนี้ให้มาแล้ววิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองนะคะจับคู่ชุดสองตัวบนล่างหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสองสี่สองเก้าเน้นที่หนึ่งเก้าเม็ดเดียวสามตัวบนก็คือสี่หนึ่งเก้าเม็ดเดียวนั่นเองเนาะเอามาต่อที่ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดเด่นหกรองเจ็ดจับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าชุดรองสองตัวบนล่างเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดเก้านะคะของเซียนโคราชวันนี้ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าบอมาจักตัวเลยเนาะงวดที่แล้วหลุดนะคะของเซียนโคราชอ่ะงวดนี้ให้มาใหม่แล้วค่ะวิ่งลูดเด่นที่หกรองเจ็ดนะคะจับคู่ชุดเน้นหกศูนย์ หกหนึ่งและหกเก้าส่วนชุดรองเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดเก้านั่นเองนะคะแคปหน้าจอของเซียนอุดรแล้วก็เซียนโคราชกันก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวก็ไปต่อกันเนาะ
ก็อีกสิบปีฟันก็จะหลุดแล้ว
อืม <laughs> อีกสิบปีฟันก็จะหลุดแล้วแหละ หลุดแล้วมันก็ปลงใหม่แล้วลูก อ่ะ ได้แล้วไปต่อนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ลาวคักๆวิ่งลูดเด่นหนึ่งตัวเดียวนะคะ หนึ่งบนล่างตัวเดียว จับคู่ชุดสองตัว หนึ่งสี่หนึ่งหกและหนึ่งเก้า วันนี้วงกลมให้ด้วยเนาะ หนึ่งเก้าเม็ดเดียว สามตัวบน หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งหก หกหนึ่งเก้า ตัดเล่นด้วยนะคะ เนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดสามตัวเดียว สามมานะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เขาเนาะ งวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นหนึ่งตัวเดียว จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งเก้า ส่วนสามตัวบนมีหกหนึ่งสี่หกหนึ่งหกและหกหนึ่งเก้าเน้นที่หกหนึ่งเก้านั่นเองเนาะ มายืมโทรศัพท์หน่อยค่ะคำแพง แม่โทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นของเซียนเชียงใหม่แคปหน้าจอเลย เดี๋ยวโทรหาพ่อกันเลย อยู่ไซนอเบอร์โทรบ้าน ศูนย์ เก้าแปดแปดหกศูนย์แปดแปดสี่หนึ่งนะคะ เบอร์โทรพ่อ ติดต่อได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ อ่ะ ไป อันนี้ฮานอย เขียนเนาะ
สวัสดีแพร
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
วันนี้เราให้วิ่งห้าตัวเดียว
วันนี้ลาวเด่นบนล่างใช่ไหมคะ
ใช่ล่างห้าตัวเดียว
บนล่าง ห้าตัวเดียวค่ะ
จะล้วงจะฟักจะตักรุ่นต่างดาววันนี้มาตักก็ต้องมาห้าแปดเม็ดเดียว
ห้าแปดเม็ดเดียว
ใช่สามตัวเจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปดค่ะ
ฮานอยหนึ่งตัวเดียว
ชุดเดียวนี่บอกค่ะ สามตัว
อ๋อเจ็ดห้าแปดลาว
ค่ะ มีชุดเดียวนี่
ครับ เอ่อชุดเดียวแล้วก็ลาวแล้วก็ฮานอยวิ่งหนึ่งตัวเดียว
เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งลาวบนล่างเด่นห้าตัวเดียว ห้าแปดเม็ดเดียว
เพราะว่าฮานอยมันเข้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ สองฮานอยค่ะ อ่ะสาม
อ่าหนึ่งฮานอยหนึ่งตัวเดียว
ค่ะเดี๋ยว วันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ ทับสิบสองทับหกแปดค่ะ อ่ะ วันนี้ฮานอย
มีห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งตัวเดียวค่ะ หนึ่งสี่
เอฟ ซีคนไหนอยากได้ฮานอยสองชุดออกกระเป๋าตรงติดต่อมาศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดแปดหกศูนย์แปดแปดสี่หนึ่งสวัสดีครับ
หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ค่ะพ่อ นี่ค่ะ เนาะ มาเร็วไปเร็วค่ะ เอา เอา
ค่ะเดี๋ยว
เป็นอย่างโทรศัพท์เนี่ย เอา เอา นั่น อีกละ
มาดูเลขเด็ด
นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี โทรศัพท์พี่พัดกะรั่วค่ะ อันนี้ก็อันพังเมิดสุยางสุแนว
อันนี้ก็พัง
อันนี้ก็พังเนาะ อ่ะสอง สองทับ หนึ่งสองทับหกแปดอ่ะ อันนี้ฮานอยนะคะ บนล่างเด่นหนึ่งตัวเดียวเมื่อวานนี้ฮานอยพ่อหมอดูเลขเด็ดก็เข้าที่ เจ็ดห้าห้าเจ็ดสองฮานอยนะคะเนาะนอยพิเศษกับปกตินะคะอ่ะแคปหน้าจอได้แล้วมาแคปหน้าจอเอาลาวพัฒนากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ลาววันนี้ห้าตัวเดียวจับคู่สองตัวบนล่างห้าแปดเม็ดเดียวสามตัวบนเจ็ดห้าแปดนะคะ ตัดเล่นด้วยเด้อค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดงวดที่แล้วเจ็ดตัวเดียวหลุดเนาะบอมากค่ะ อย่าลืมชุดสามตัวบนตัดเล่นด้วยเจ็ดห้าแปดนะคะ ตัววิ่งตัวลูดให้มาตัวเดียวห้าเม็ดเดียวสองตัวบนล่างห้าแปดเม็ดเดียวสามตัวบนเจ็ดห้าแปดนั่นเองค่ะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางลาวคักคักลาวพัฒนามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องหกสำนักด้วยกันนะคะ เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงด้วยคนละสามแชร์ด้วยนะคะ คนละไลค์คนละสามแชร์นะคะ มี เอฟ ซี ว่าแม่น้องคำแพงกดไลค์ได้ได้ได้จักเทียเพิ่นว่าเพิ่นคือกดได้แต่เทื่อเดียวก็เทื่อเดียวนั่นแหละเนาะเฮาก็เว้าให้คล่องซื่อๆ นะคะ เอฟ ซี อ่ะวันนี้ขอให้ปังๆเด้อค่ะเนาะรวยๆเฮงๆปังๆกันยกช่องเนี่ยนะจักมือจักเทื่อแน่จะได้เฮฮากันแน่เนาะหน้าซื่นตาบานแด่อันนี้ยามใดเลขออกมาหน้าเศร้าหน้าหมองเงิดหลายอ่ะโชคๆมันๆลำๆรวยๆค่ะสวัสดี